สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนคนใหม่ซื้อสินค้านะคะ เพื่อให้ได้รับตำแหน่ง BO ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรากรอกคลิปเมื่อกี้จะสอนเรื่องของการสมัครใช่ไหมคะ สมัครแอปกรอกรายละเอียดนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูด้านล่างนะคะ โปรโมชั่นค่ะทุกคนสำหรับคนใหม่นะ สังเกตโปสเตอร์ให้มีคำว่า BO อยู่ในโปสเตอร์ด้วยนะสังเกตง่ายๆข้างบนนะคะ ตรงนี้ภาพนี้นะคะ ซ้ายมือรูปเกตนะ จะมีคำว่า BO อันนี้ก็ BO แล้วข้างล่างล่ะ ถ้าไม่มีคำว่า BO แบบเนี้ย 1,800 2,400 อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะไม่สามารถได้ตำแหน่ง BO นะโอเค เพราะฉะนั้นดูดีๆกันนิดนึง อันนี้ทำไม BO 6,000 อันนี้ CEO นะคะ 2,304 2 CEO 2,340 CEO ถ้าคุณแนะนำคนอื่นสมัครแล้วเขาซื้อสินค้า คุณจะได้ 600 บาทต่อชิ้น BO ถ้าคุณแนะนำให้คนอื่นสมัครแอป ลิงก์ต่อจากคุณ คุณจะได้ 800 บาทต่อชิ้น วันนี้คุณสามารถออกแบบรายได้ตัวเองได้เลยว่าคุณต้องการรับ 800 หรือ 600 บาทนะคะ ถ้าคุณเลือกแพ็กเกจที่คุณคิดว่าเหมาะสมแล้วนะคะ ที่คุณต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้เนาะอย่างเช่น C9 นะคะ วีต้าดีท็อกเวต้าดีอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ายาสีฟัน คุณเลือกเลยว่าคุณชื่นชอบสินค้าประเภทใดนะคะ ตอนแรกเกดก็เลือกนะคะ โปรโมชั่นที่มันเป็นเกี่ยวกับดีท็อกนะคะ 3 ชิ้น 3,600 นะคะ ก็อัพสถานะของตัวเองจาก Customer เป็น BO เลยนะคะ แล้วพอที่เราส่งลิงก์นะคะ ให้กับผู้ที่สนใจนะคะ อยากมีรายได้แบบเรานะคะ เขาก็แค่รับลิงก์สมัครจากเรา แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ กรอกทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยก็ทำการซื้อสินค้า รายได้ก็จะเข้าเราแบบเรียลไทม์เลยค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้สินค้าที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว อย่างเช่นยาสีฟัน ครีมอาบน้ำนะคะ อะไรอีกล่ะ อุ๊ย อะไรอีกมากมายนะคะ ยาสีฟัน ครีมอาบน้ำนะคะ อะไรอีกนะคะ กาแฟนะคะ หรือตัวบำรุงสุขภาพเพศชายนะคะ หรืออะไรอีกนะคะ กันแดดชาเขียวอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามใจชอบ ถ้าซื้อจากที่อื่นแล้วไม่ได้เงินคืน เราจะยังซื้ออยู่ไหมคะวันนี้จะดีกว่าไหมถ้ามาซื้อที่นี่แล้วได้เงินคืนนะคะ แบบเรียลไทม์นะคะ 600 800 600 800 เด้งเข้ามา ตลอด 24 ชั่วโมง คุณอยากได้สักกี่ออเดอร์ดีคะ วันนี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เกิดสนใจอยากสมัครนะคะ ก็สามารถใช้ลิงก์ได้เลย ติดต่อ inbox มาได้เลย หรือว่าติดต่อผู้ที่แนะนำคลิปนี้ให้กับคุณนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ